อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงริงเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ สำหรับขนมหวานคีโตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะ เนื้อก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะตวงแป้งแอลมอนด์นะคะ สองถ้วยครึ่งนะคะ แป้งแอลมอนด์เนี่ยให้ทำการร่อนก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่ผงฟูนะคะ สองช้อนชา ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการคนผสมนะคะ ส่วนของแห้งนะคะ ให้เข้ากัน ส่วนผสมของเหลวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไข่นะคะ เบอร์สอง สามฟอง แล้วก็อิริทริทอลนะคะ ครึ่งถ้วยตวงถึงหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เอาอิริทริทอลเนี่ยไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ถัดมานะคะ เราก็จะใส่นมพิตาชิโอนะคะ หรือว่านมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ที่ใช้สำหรับผัดทอดหรือว่าแบบอบได้นะคะ ไม่ใช่น้ำมันมะกอกแบบทานสดนะคะ หรือว่าใส่เนยละลายก็ได้ค่ะ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวง สุดท้ายเราก็จะใส่วานิลาลงไปนะคะ จำนวนสองช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมของเหลวนะคะ ให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะ ลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ ก็ให้หยุดทันทีนะคะ อย่าคนนานเกินไปจะทำให้แป้งเหนียวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่บลูเบอร์รี่สด สามส่วนสี่ ถ้วยตวงนะคะ หรือ หนึ่ง ถ้วยตวงก็ได้นะคะ ค่อยๆโฟลนะคะ คือค่อยๆคน คนจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหยุดค่ะ ก่อนเริ่มทำขนมนะคะ ให้ทำการเตรียมถาดมัฟฟินนะคะ โดยการปูถ้วยกระดาษจีบขนาด สามสองหนึ่งเก้า นะคะ จำนวน สิบ อัน พอเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยมาเริ่มทำขนมนะคะ จากนี้นะคะ เราก็จะทำการเอา batter นะคะ คือส่วนผสมที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เทใส่ในถ้วยกระดาษจีบของเรานะคะ ใส่ไปประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วยกระดาษนะคะ ไม่ต้องใส่จนเต็ม เพราะว่าจะเผื่อพื้นที่นะคะ ให้ตัวขนมของเราฟูขึ้นมาอีกค่ะ ขนมของเรานะคะ ตัวมัฟฟินก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำการอบนะคะ เราจะต้องทำการวอร์มเตาอบก่อนด้วยนะคะ ให้เราวอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เราจะทำการอบมัฟฟินนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง นาทีนะคะ เช็คสุกโดยการนำเอาไม้นะคะ จิ้มตรงกลาง ถ้าเอาออกมาไม่มีอะไรติดก็คือสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเอาขนมมัฟฟินของเรานะคะ ออกจากเตา หลังจากที่เราเอาออกจากเตาแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้มัฟฟินของเรานะคะ คลายร้อน ห้า นาทีในถาดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ พอมัฟฟินของเราคลายร้อนได้ประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการย้ายมัฟฟินนะคะ มาทำการพักบนตะแกรงนะคะ ให้เย็นสนิทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆทำการย้ายออกมานะคะ แล้วก็วางจนเย็นสนิท พร้อมเสิร์ฟมัฟฟินบลูเบอร์รี่กับชาหรือกาแฟแก้วโปรดแล้วค่ะ พบกันเมนูหน้านะคะ